สวัสดีครับ อาจารย์สินศักดิ์ ตวงหิรัญวิมลกำลัง กล่าวกับ ทุกท่านอยู่นะครับ คืออาจารย์เนี่ยเป็น อดีตข้าราชการกรมศุลกากรนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาให้ความรู้ กับ บริษัทผู้นำเข้าผู้ส่งออก หรือตัวแทนออกของทั้งหลาย รวมทั้งเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านกฎหมายและด้านการศุลกากรอยู่นะครับ ในหลาย ๆ สถาบัน อาจารย์ได้ทำหน้าที่ ตรงนี้มาตั้งแต่ยังไม่เกษียณนะครับ จนเกษียณราชการแล้วก็ยังทำอยู่ แล้วก็ยังเป็น จัดติวเตรียมสอบให้กับผู้ที่จะสอบเข้ารับราชการ ในตำแหน่งต่างๆ ของกรมศุลกากรด้วย โดยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์สามารถ ติวสอบเพื่อให้มีบุคคลเข้าไป รับราชการในกรมศุลกากรได้ประมาณ 40% จากยอดที่สมัครกับอาจารย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นความสำเร็จพอสมควร โดยในครั้งนี้กรมศุลกากรได้ประกาศรับสมัครสอบในตำแหน่งต่างๆ 4 ตำแหน่ง ได้แก่นิติกรปฏิบัติการ เจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงาน แล้วก็ธุรการเจ้าหน้าที่การเงินการบัญชีต่างๆเนี่ย ซึ่งอาจารย์ก็เปิดรับสมัครติวเตรียมสอบนะครับ เมื่อวันที่ 25 มีนากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็จะปิดในวันที่ 26 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยก็จะรับในจำนวนพอประมาณหรือเรียกว่าพอไม่ให้มันมากเกินไป เพราะว่า มัน ก็สถานที่ต่างๆ ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับในช่วงเวลานี้ แต่ว่าเราจะสามารถเปิดได้โดยมีมาตรการทางโควิดอย่างเข้มงวดนะครับ ไม่เป็นปัญหาห้องก็พอรับ พวกเราได้ โดยอาจารย์จะเปิด ติวในวันที่ 27 28 ก็คือวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม วันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคม แล้วก็วันเสาร์ที่ 3 เมษายนนะครับ ซึ่งอาจารย์คาดว่าจะมีการสอบกันจริงๆเนี่ยในประมาณ ต้นเดือนสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษายนเป็นต้นไป เราก็จะติวกันในช่วงเวลาที่ไม่นานเกินไปเพื่อให้ความจำในวิชาการต่างๆอยู่นะครับ สำหรับหัวข้อหรือวิชาที่อาจารย์จะติวให้นั้นก็จะมีเรื่องของกฎหมายศุลกากรก็ได้แก่พระราชบัญญัติศุลกากร 2560 พระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร 2530 ในหมวดภาคที่ 1 แล้วก็ภาคที่ 4 นะครับ เพราะว่าภาคที่ 2 กับที่ 3 เนี่ยกรมศุลกากรไม่ได้ออกข้อสอบนะตามที่ประกาศกำหนดไว้ ประกาศตัวนั้นเป็นประกาศรับสมัครสอบแข่งขันลงวันที่ 27 มกราคม 2564 ซึ่งพวกเราสามารถจะไปเปิด ดูข้อมูลได้ แต่ว่าตอนนี้ปิดรับสมัครในการสอบไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่คนที่สมัครแล้วยังไม่มีช่องทางไหนที่จะ เตรียมตัวสอบ อาจารย์ก็แนะนำให้มาลองมาติวสอบกับอาจารย์นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะติวในเรื่องกฎหมาย เรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศุลกากร เรื่องของเหตุการณ์บ้านเมือง หรือว่าที่เกี่ยวกับ การนำเข้าส่งออกต่างๆเศรษฐกิจต่างๆหรือแม้กระทั่งการเมืองสังคมปัจจุบันรวมทั้งแนวข้อสอบที่จะ เตรียมไว้ให้เพื่อที่จะลองทดลองทำข้อสอบดูแล้วก็แนะแนววิธีการทำข้อสอบเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งอาจารย์ก็คิดค่าติวเป็นค่า เอกสารค่าอาหารต่างๆเนี่ยทั้งอาหารกลางวันแล้วก็เบรกต่างๆเนี่ยคนละประมาณคนละ 5,000 บาทเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้แพงเลยนะครับเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากแล้วก็น่าจะคุ้มนะครับกับที่พวกเราจะเสียสละเวลา มาลองรับความรู้จากอาจารย์เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ด้านนี้มาในการสอน ประมาณ แล้วก็การทำงานด้วยอาจารย์ทำงานมาทั้งหมดเนี่ย42 ปีแล้วก็ มีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรบรรยายด้านกฎหมายและการศุลกรมาเนี่ยประมาณ20 ปีเศษๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีความรู้รวมทั้งอาจารย์นี่ก็เคยได้จัดทำหรือว่ามีส่วนในการรับสมัคร ข้าราชการนะครับแล้วก็แนวทางข้อสอบต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ได้ทำมาตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อเกษียณมาแล้วอย่างนี้อาจารย์ก็มีอิสระในการที่จะให้ข้อมูลความรู้ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญ ทุกคนนะครับถ้ามี ความต้องการเข้ามาสมัครก็สามารถโทรมาติดต่อที่อาจารย์ได้หมายเลขโทรศัพท์ 081-925-1825 นะครับหรือจะเข้าไปติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 081-811-1515 ก็ได้ แล้วก็จากนั้นก็จะมีการ ลงชื่อไว้หรือจะโอนเงินเข้าบัญชีก็สอบถามได้นะครับ แล้วก็ อาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีโอกาสมากนักนะครับในการที่เราจะไปอ่าน หนังสือเองโดยที่ไม่มีประสบการณ์ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะ เสียเปรียบกับคนที่เขาได้เข้ามาได้รับการแนะนำการติวนะครับซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้รับประกันนะครับว่าเมื่อติวแล้วจะสามารถสอบผ่านได้ทุกคนแต่ว่าอาจารย์เชื่อมั่นว่าอาจารย์มีวิธีการที่จะทำให้พวกเราเข้าใจในเนื้อหาของกฎหมายความรู้ทั่วไปของศุลกรแล้วก็ในเรื่องแนวทางการสอบได้ส่วนในตำแหน่งที่ไม่ได้สอบ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยจะเข้ามารับฟังได้ด้วยก็ได้อาจารย์ไม่ได้ขัดข้องนะครับก็มาคุยกันนะครับว่าจะมีการคิดค่าใช้จ่ายกันยังไงก็แล้วแต่อันนี้อาจารย์ต้องขอบอกว่าอาจารย์เป็นผู้ที่ต้องการที่ให้วิทยาทานแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมันมีก็เลยต้องขอ ความร่วมมือกับ พวกเรานะครับที่ประสงค์จะเข้ามา เก็บค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเพื่อจะให้สามารถที่จะดำเนินการให้ได้และต่อไปก็จะมีการเปิดขึ้นเป็นระยะระยะในวิชาการสอบครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ท่านใดมีลูกหลานหรือว่ามีเพื่อนฝูงหรือมีต่างๆก็แนะนำกันเข้ามานะครับอาจารย์ยินดีที่จะดำเนินการให้นะครับขอบคุณมากทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับ